ถ้าหากว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนะคะ ความพยายามในการแยกตัวออกจากจีนของไต้หวัน แล้วก็ต้องการที่จะเป็นรัฐเอกราช ซึ่งเขาก็ประกาศตัวตลอดนะคะ ว่าเขานั้นเป็นรัฐเอกราช แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเขาต้องการความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆนะคะ เพื่อให้รับรองการเป็นรัฐเอกราช คือก่อนหน้านี้มีอยู่ 14 ประเทศค่ะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่
ครับ
13 ประเทศแล้วนะคะ เพราะว่าฮอนดูรัสค่ะได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะที่จะยุติความสัมพันธ์กับไต้หวันในลักษณะที่เป็นประเทศ ซึ่งมีความสัมพันธ์อย่างยาวนานมากว่า 80 ปี เพราะว่าไปสานความสัมพันธ์กับทางจีนแทนนะคะ นี่ค่ะคือล่าสุดนะคะของการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ โดยประธานาธิบดีซิโอมาราคาสโตรของฮอนดูรัสค่ะ ซึ่งก็ได้ประกาศตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับไต้หวัน และหันไปสานสัมพันธ์ด้านการทูตกับประเทศจีนแทน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าตามหลักการจีนเดียวแล้วทุกประเทศจะต้องเลือกคบกับจีน หรือจะคบกับไต้หวัน คือไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับจีนและไต้หวันไปพร้อมๆกัน แต่ในลักษณะที่เป็นประเทศนะคะคุณผู้ชม
ครับ
โดยประธานาธิบดีซิโอมาราคาสโตรของฮอนดูรัส ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะคะ ซึ่งก็เป็นการเยือนกรุงปักกิ่งเป็นครั้งแรก แล้วก็มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติ และสีจิ้นผิงเองก็ได้ชื่นชมฮอนดูรัสที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ที่จะสานสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีน โดยบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ และจีนก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของฮอนดูรัสอย่างเข้มแข็งค่ะ
坚定支持洪都拉斯经济社会的发展，愿同洪都拉斯做相互尊重、平等互利、共同发展的好朋友、好伙伴。我也愿同你一道，从战略高度和长远角度引领和推动双边关系深入发展，把两国合作的美好愿景变为实实在在的成果，给两国人民带来更多的福祉。
นั่นก็คือสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดไว้นะครับขณะที่ฮอนดูรัสก็บอกนะครับว่าจากนี้ไปทางฮอนดูรัสก็จะรับรองและก็ยอมรับในหลักการจีนเดียวซึ่งมีรัฐบาลจีนเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมเพียงแห่งเดียว
ค่ะ
ที่เป็นตัวแทนของจีนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงหรือว่าหมาเก๊าโดยตอนนี้นะครับทั้งจีนและก็ฮอนดูรัสได้เปิดสถานเอกอัครราชทูตระหว่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คาดว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงและก็ความร่วมมือหลายฉบับในระหว่างที่ประธานาธิบดีของฮอนดูรัสอยู่ระหว่างการเยือนกรุงปักกิ่ง
ค่ะซึ่งแนวโน้มนะคะเรื่องการที่ฮอนดูรัสจะสานสัมพันธ์กับจีน แล้วก็ยุติความสัมพันธ์กับไต้หวันเนี่ยจริงๆก็มีมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะคะ การสถาปนาความสัมพันธ์การทูตระหว่างจีนกับฮอนดูรัสเนี่ยต้องยอมรับค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นชัยชนะ ด้านการทูตของจีน คือจะไม่ใช่เพียงแค่ปิดโอกาสทางด้านการประกาศตัวของการเป็นเอกราชของไต้หวันเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นว่าจีนเข้าไปมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นในภูมิภาคลาตินอเมริกาด้วยนะคะ
อันนี้เป็นภาพการเปิดสถานทูตฮอนดูรัสที่กรุงปักกิ่ง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นสถานทูตแบบชั่วคราวก่อน เพราะว่าเปิดแบบเร่งด่วนมาก
ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศเอกราชของไต้หวันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่การที่จีนกับฮอนดูรัสมีความสัมพันธ์กันเนี่ยอันนี้ก็สร้างความกังวลให้กับทางสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าตรงพื้นที่ฮอนดูรัสเนี่ยคือลาตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดนะคะอยู่กับสหรัฐอเมริกา คือถ้าหากว่าประเทศในภูมิภาคนี้เนี่ยหันไปมีความสัมพันธ์ มีความร่วมมือกับทางจีนเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับสหรัฐตีตัวออกห่างจากสหรัฐ แล้วก็อาจจะกลายเป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการปักหมุดนะคะความสัมพันธ์ระหว่างจีนในพื้นที่ลาตินอเมริกา อย่างเช่นฮอนดูรัสเนี่ยไม่ได้มีประเด็นเพียงแค่เรื่องของการยุติความสัมพันธ์กับไต้หวันในลักษณะที่รับรองไต้หวันเป็นเอกราชเท่านั้นแต่มีผลพวงไปจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหล่านั้นกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
ครับ